การกลึงปอกผิวชิ้นงาน การกลึงปอกผิวชิ้นงานมีขั้นตอนประกอบไปด้วย การตั้งขั้นความเร็วรอบของเครื่องกลึง ให้เหมาะสม จากนั้นทำการเปิดเครื่องกลึง พร้อมเปิดน้ำหล่อเย็น หลังจากนั้นทำการเคลื่อนมีดกลึงเพื่อทำการกลึงปอกผิวชิ้นงาน ให้ได้ขนาดตามแบบที่กำหนด